สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เหลืออีก สาม คลิปใช่ไหมของ สิบหกถึงสามสิบ รักสามเศร้าเรา สอง สาม สี่ คน เรามาดูกันว่าสถานการณ์ของรักสามเศร้า ที่ คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของบุคคลที่สามหรือคุณเป็นตัวจริงและใครเขาเข้ามาเป็นบุคคลที่สามในชีวิตของคุณก็ตามนะจ๊ะไพ่สลับได้กันในบางครั้งที่อ่านนะจ๊ะเรามาดูกันว่า ความรักสามเศร้าของคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยเช่นไร เขาจะเลือกใครเขารู้สึกยังไง เขาจริงใจไหม ทำไมถึงเข้าไปอยู่ในอาการเหล่านี้ได้นะจ๊ะอืมเขาอยากไปต่อกับคุณไหม คุณเป็นตัวจริงเขาไหมหรือเขาจะไปเลือกคนที่สามไหมอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ มา มากันที่ธาตุแรกก่อน <laughs> ธาตุแรกธาตุลม ธาตุลมเมถุนตุลกุมมาดูสถานการณ์รักสามเศร้าของคุณนะคะเข้าไปอยู่ใน third party ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีหรือ เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบนี้มันจะเป็นยังไงต่อชีวิตของคุณจะเป็นยังไงอ่ะมาดูสถานการณ์ชีวิตโดยรวมๆของคุณก่อน ชีวิตคุณเป็นยังไงณตอนนี้ณชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้ณเวลานี้เป็นยังไงคะ รักสามเศร้าเราสองสามสี่คนจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ลมเมถุนตุลกุม สี่เหรียญเป็นพลังงานหลักค่ะ สี่เหรียญ คือก็นิ่งนั่นแหละคุณนิ่งเก่งนะนิ่งเก่งรอเก่ง <laughs> อาจารย์จะไม่ขยี้นะอาจารย์จะไม่ขยี้เอาทุกพลังงานบวกๆมาให้คุณได้ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคสวัสดีชาวส่องสวัสดี สมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยช่องนี้เป็นช่องแห่งสตรองเอาพลังงานบวกๆมาให้นะจ๊ะ ความลับที่อยู่ในใจความรักที่อยู่ในใจโอเคไหมอ่ะมา สี่เหรียญ ไพ่พลังงานหลักของคุณลมเมถุนตุลกุมช่วงนี้เก็บกอดตัวเองรักตัวเองไม่มีใครกอดเราเราก็กอดตัวเองได้คุณพยายามนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะช่วงนี้มีการ save เงิน save ทองหน่อยไหมรู้สึกจะใช้ใจอะไรก็ต้องระมัดระวังแต่คุณนะเป็นคนใช้เงินเก่งมากๆนะถ้าถูกใจฉันยอมเปย์แน่นอนคือสปอร์ตน่ะถ้าถูกใจอะไรของที่ถูกใจก็ซื้อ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 หมดประมาณนั้นจ่ายง่ายจ่ายง่ายแต่ก็หาเงินเก่งเช่นเดียวกันนะจ๊ะอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ช่วงนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของอารมณ์ อ่อนไหวหวั่นไหวง่ายง่ายคิดมากคิดเยอะ นอนไม่ค่อยหลับจิตตกในบางคนเป็นคนที่มีชื่อเสียงใน ในฐานะหน้าที่การงานของตัวเองดูเด็ดดูโดดเด่น ดูมีความสามารถบางคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์ถ้าการทำงานในโลกออนไลน์คุณจะได้รับชื่อเสียงประสบความสำเร็จดีนะจ๊ะ งานไปได้เรื่อยๆงานคือเงินเงินคืองานนะจ๊ะคุณเป็นคนเก่งพูดตรงๆนะต่อให้มีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจคุณก็ตามคุณจะพยายามที่จะประคับประคองตัวเองเงินงานของคุณให้ดีนะอารมณ์นั้นคุณเป็นคนฉลาดมากนะ The Magician เนี่ยเป็นคนที่บางคนนะจะเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเวลาเวลาดูโหราศาสตร์มันมีสิบ ศูนย์ถึงสิบสองเวลาขึ้นขึ้นที่สิบสองเวลาตกไม่ลงลิฟต์ค่ะลงปรื๊ดลงมาเลยไม่ลงลิฟต์ไม่ลงบันไดลงปื๊ดเลยเหมือนกันชีวิตคุณมีขึ้นแล้วโดดขึ้นโดดลงแบบมันแปลกมากอะแต่ว่าเวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีอะไรที่มัน ที่มันจนจนมุมจนหนทางอยู่ๆจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรที่มองไม่เห็นมาช่วยให้คุณหาทางออกได้ให้กับปัญหาความรัก ถ้ามีคนรักเก่าๆคุณยังถือคนรักเก่าๆคนรักใหม่ๆไว้ในมือหรือไว้ในใจไว้ในใจรักมีไว้ในใจบางคนเป็นรักลับๆกันอืม คุณอาจจะแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วซึ่งก็รักเขาอาจารย์มันเป็นความรักที่แอบปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในใจบอกใครก็ไม่ได้ นะแต่คุณเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์เก่งนะ เป็นคนเซนซิทีฟนะ ในบางคนเนี่ยดูเข้มแข็งมากแต่จริงๆในใจข้างในเนี่ยอ่อนไหว เซนซิทีฟสูงมากๆเป็นคนชอบคิดตรรกะเหตุผลเป็นคนคิดเยอะคิดมากคิดน้อย น้อยสารพัดเรื่อง แบบ คือเป็นความรู้สึกที่จิตใจมันเปราะบางอะเวลาถ้าคนพูดอะไรถึงเราในแง่ที่ไม่ดีหรือมีใครมาว่าอะไรเราเนี่ยเราค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะแล้วมันทำให้เราต้องเก็บมาคิดแล้วเก็บมาหน่อย อารมณ์ประมาณนี้เป็นคนแคร์คนอื่นอะ แคร์คำพูดแคร์การกระทำของคนอื่นมากทำให้คุณต้องกลุ้มใจทำให้คุณต้องหงุดหงิดอยู่บ่อยๆทำให้คุณต้องมีอารมณ์ของความดิ่งดาวอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาดิ่งเวลาดาวเนี่ยนะเป็นคนที่แบบมีความสุขสุขมากเหลือเกินแต่เวลาดาวนะก็ดิ่งดาวมากเช่นเดียวกันปรับ balance ใจนิดนึงคุณไม่มีตรงกลางค่ะเดินสายกลางนะคะถึงจะเป็นความสุขได้แต่ชีวิตที่ผ่านมาก็พยายามที่จะปรับตัวปรับใจ มีความคิดที่หลากหลายในอารมณ์เดี๋ยวอยากรักเดี๋ยวอยากเลิกหรือใครบางคนที่แอบซ่อนในใจมันยังคง ขจัดออกไปจากหัวใจลึกๆไม่ได้ เจ็ดดาบ ระวังเรื่องของการสูญหายการถูกโจรกรรมข้อมูล ขโมยขึ้นบ้าน โทรศัพท์หายกระเป๋าสตางค์หายให้ระมัดระวังไว้ สามเดือน หก เดือนนี้นะคะ หรือคุณอาจจะไปสืบไปส่องใครเขา อาจจะเป็นคนที่คุณรัก ไปส่องเขา แล้วไปเห็นเขาว่าเขามีคนอื่น ซึ่งเขามีคนอื่นก็ไม่เกี่ยวกับเราหรอก <coughs> เพราะเราทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ ได้แต่เก็บมาคิด ได้แต่มอง ได้แต่เก็บงำความรู้สึก ไว้ฝ่ายเดียว มีความเครียดบางคนนอนไม่ค่อยหลับ ดึกดึกเดินเดินตื่นขึ้นมาเครียด เขายังอยู่ในความทรงจำ เขายังทำให้สมองของคุณ นอนไม่หลับ อารมณ์ประมาณนั้น นะจ๊ะ แต่คุณจะปรับตัวได้ คุณจริงๆนะคุณสามารถลมเป็นอะไรที่เมถุนตุลกุมเนี่ยลมเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่นิ่ง อารมณ์เสียอะไรอะเขาเรียกโมโหร้ายแต่หายเร็ว โกรธง่ายแต่หายเร็วด้วย เป็นคนที่อารมณ์ไม่นิ่งจริงๆ เดี๋ยวพรึบเดี๋ยวพรับ เวลาเสียใจเสียหนักมากแต่พออีกวันนึงตื่นขึ้นมา โอ้โหระดาระดาแบบมีความสุขมาก อยู่ได้ด้วยตัวเอง ลมเป็นแบบนั้น แต่ว่าคุณคุณไม่ค่อยคุณไม่ค่อยสามารถจะจัดการกับอารมณ์คุณได้ แต่คุณมีวิธีจัดการได้ อารมณ์นั้น ขอดูสี่ เก๊กเหมือนกันนะเราอ่ะ ขี้เก๊ก ขี้หึง ขี้หวง ความขี้หึงนั้นหนักมาก แต่ไม่พูด อืม เก็บกอดใครเขาไว้ รักเขา King of Cup คุณอาจจะไปดีลกับคนธาตุน้ำ กรกฎมีนพฤศจิก King ผู้นิ่งเฉย ความรักที่ผ่านมามัน มันมีความรักที่อยู่ในใจค่ะ เก็บได้ไว้แต่ในใจ ในความรู้สึก ในความทรงจำ ยังเจ็บปวด The Moon ยังไม่มีความสุข ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะขจัดความรู้สึกออกนี้ไปจากใจได้ เครียด จะรักก็ไม่ จะไปต่อก็ไม่ง่าย จะเลิกรักก็ไม่ง่าย เช่นเดียวกัน หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนแทงข้างหลังค่ะ ที่ผ่านมาในความรักความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้มีคุณแค่สองคน มีรักเราสองสามคน นะจ๊ะ บางคนพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์ พยายามโฟกัสกับคุณพยายามที่จะหา หางาน หางานพยายามที่จะ โฟกัสกับ กับสิ่งที่มี ดึงจิตดึงใจออกมาเพื่อไปโฟกัสกับสิ่งที่มีอยู่จริง นะ แต่ใจอะที่มัน control ยาก มีใครสักคนที่คุณรู้ว่าเขารักคุณ รักคุณก็รักเขา แต่รักเรานั้นไม่เท่ากัน เขาแทงเขาแทงข้างหลังคุณเหรอ คุณอาจจะดีลกับราศีเมษ Emperor ผู้นี้ค่ะ อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ทำงานกับองค์กรต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา มีใครคนหนึ่ง ที่ทำให้คุณตกหลุมรักหรือเปล่า เขาค่อนข้างโปรไฟล์ดีมากๆ บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็นทหารตำรวจราชการ หรืออายุมากหน่อย ทำงานในองค์กรใหญ่ๆ ชอบสั่งมีลูกน้องในมือเยอะแยะ คนคนนี้แหละทำให้จิตใจคุณหวั่นไหวไหวหวั่น นั่นแหละทำให้คุณใจเต้นตึกตักตึกตักได้เสมอ อารมณ์นี้ อ่ะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ อ่ะ ไปดูในส่วนของเขากัน คนที่คุณรักนะ ชีวิตเขาเป็นยังไง คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นยังไงคะ The Wheel of Fortune Six อ่า Two of Cups เขามีรักเนี่ย เขามีรักใหม่ไปแล้ว เขามีเจ้าของแล้ว เขามีครอบครัวแล้ว แต่เขามีรัก The Fool ค่ะ Justice ราศีตุลค่ะ Six of Cups อ่า ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาก็ลุ่มลุ่มดอนดอนจ้ะ แต่ชีวิตเขามีความสุขกับครอบครัวนะ ครอบครัวพร้อมสมบูรณ์แบบพ่อแม่ลูก คนคนนี้เป็นคนรักอิสระในตัวเอง เป็นคนที่ดูมีอิสระในตัวเอง ชอบทำอะไรตามแต่ใจตัวเองต้องการ บางครั้งลืมถึงจิตใจของคนอื่น ค่อนข้างรักตัวเองเก่ง รักตัวเองเก่ง อีโก้สูงจัดเต็มสูงเสียดฟ้า เขามีรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ มีคนเก่าๆ หรือคนในความสัมพันธ์เขากลับคืนมา คนที่เขาเป็นอาจารย์ว่าไม่ใช่โลกสองใบแล้วมั้ง นอกจากมีคุณ นอกจากมีคนคนนั้น เขายังมีครอบครัวเขาอยู่อีก อารมณ์ของเขาไม่นิ่งสักเท่าไหร่ ขี้หึงขี้หวงค่ะ ชอบ control คนอื่น เครียดเหมือนกัน แต่ก็ต้องปรับใจ ปรับรุก ปรับตัวเอง เขานิ่งเก่ง คนคนนี้ดูเหมือนเยือกเย็น เย็นชา นิ่งเฉย ไม่พูดไม่จา ไม่ค่อยพูด ไม่พูดอะไรจะรู้ไหมว่าจะเอาอะไร <laughs> คือฉลาด ฉลาดในการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม อืม ตัวเลือกเยอะ เขาไม่จริงจังกับทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามา คนที่เขาจริงจังคือครอบครัวค่ะ ครอบครัวของเขาเป็นสิ่งที่เขามีอยู่ และเป็นสิ่งที่เขารักที่สุด ส่วนคนที่เข้ามาหรือคนเก่าๆ หรือคนที่เขามี นั่นคือกำไรชีวิต แต่เขาค่อนข้างนอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะเครียดเหมือนกันบางสิ่งบางอย่างน่ะมันกระทบกระเทือนจิตใจเขานั่นแหละแต่เขาไม่พูด เขาเป็นคนเก็บอารมณ์เก่งเก็บความรู้สึกเก่งอืม ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก คนที่คุณไปดีลด้วย เขามีคนเก่าๆหวนคืนกลับมาการปรับความเข้าใจกับคนเก่าๆของเขาคงไม่ใช่คุณมั้งหรือเป็นคุณล่ะ เขาเป็นคนที่ดูโหดร้ายเนาะเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ใช้สมองมากกว่าใช้ใจมีความรักเยอะ มีความรักเยอะแต่เป็นคนที่นิ่งเฉยในอารมณ์และความรู้สึกดูเหมือนคนที่ไม่รู้สึกอะไร อืม อ่า คิดเยอะขี้น้อยใจค่ะหัวล้านหรือเปล่าไม่รู้ขี้น้อยใจความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาใดๆกับความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆไม่ให้สถานะกับใครพัฒนาช้ามากเขาจะเป็นคนช้าไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อน เสือตะครุบเหยื่ออารมณ์นั้นอ่ะไป เขา จะเอายังไงต่อจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์กับคุณที่มี เขาจะทำยังไง ถ้าคุณเป็นหนึ่งในสต็อกของเขาในความรู้สึกของเขาเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์กับคุณ บางคนนิ่งไปแล้วบางคนไปดีลกับคนอื่นแล้วแต่ในใจเขาอ่ะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม จะทำไหม Ace of Cup โอ้มีความรักให้อยู่นะ มีความรักให้อยู่การเริ่มต้นใหม่กับความรักต่อ สิบไม้เท้าเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับงานงานเขาเยอะภาระรับผิดชอบเขาเยอะทุกๆอย่างรอบตัวเขาเยอะอยู่ภาระรับผิดชอบอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ซิกโอว้าวว้าวว้าวเขาคิดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนสมัยเก่าประถมมัธยมมหาลัยเขาค่อนข้างผูกจิตผูกใจกับคุณอยู่แต่เขามองไม่เห็นถึงความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปได้แต่เขารักคุณนะเขาบอกเขารักคุณ แต่เขาก็จะโฟกัสกับงานกับเงินเขาอาจจะ อยากศึกษาคุณดูคุณไปก่อนนานๆมีความรู้สึกถึงอารมณ์ของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงและเฝ้ารอค่ะ เขารอให้คุณไปง้ออยู่ ถามว่าเขารู้สึกดีๆไหมรู้สึกดีรักไหมมีความรักอยู่ตรงนี้เขาอยากมีคุณไหมอยากมีแต่เขาไม่ take action ค่ะเขารอ เขารอให้คุณเป็นคนเปิดก่อน take action มา อยากได้ take action มา เขาโฟกัสกับงานกับเงินเขาเคยมองคุณ ว่าเขาสามารถจะไปกับความสัมพันธ์นี้ได้เขาคิดว่าคุณจะสามารถเข้าใจเขาได้ คุณเข้าใจเขาได้คุณสามารถจะรู้ถึงความเป็นเขาได้เป็นความมั่นคงได้ในระยะยาวๆเลย เขารักคุณนะ แต่เขานิ่ง เขาอยากได้ใครสักคนที่เติมเต็มเขาได้เข้าอกเข้าใจไม่งี่เง่า เป็นรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่สามารถพัฒนากันไปยาวๆซึ่งคุณคือคนนั้นแต่เขาไม่ทำอะไรเพื่อใครนะ เขาจะไม่ปรับตัวเข้าหาใครเขาจะไม่ง้อใครเพราะว่าเขามีโก้สูงเสียดฟ้าน่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยากมาก็มาอยากไปก็ขอบมาก็ขอบใจไปก็ขอบคุณเพราะฉะนั้นเขาอยากได้แต่เขาไม่ทำอะไรหรอกค่ะแต่คุณเป็นเขาเคยมองคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มองถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวหรือการพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบยาวๆเลยนะ คิดกันยาวไปเลยกินกันยาวๆไปเลย <laughs> เออเขาอยากกลับมาค่ะ เขาอยากกลับมาทักมาทายคุณแต่การที่เขาคิดเขาคิดหนักมากว่าการที่เขามาทักคุณน่ะคุณจะกลับไปอยู่ตรงนั้นไหมหัวใจของคุณเปลี่ยนไปหรือยังคุณยังเคยรักเขาต้องการเขาเหมือนที่เขาเป็นไหมอารมณ์นั้นอืม เขามองคุณเป็นคนแบบไหน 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 The Sun โอ้เขามองคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง เป็นคนที่แบบ น่ารักดูโดดเด่นดูดูแฮปปี้ในทุกๆเรื่องทุกสถานการณ์ แต่เขาเขามองคุณแบบไหนแต่คุณเองไหมที่ไม่ตัดสินใจทำอะไรหรือเลือกเขาหรือเปล่า คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณเป็นคนมีเป็นคนเก่งในงานของคุณเป็นคนที่หัวสมองของคุณในการทำงานเก่งมากเขาชื่นชมนะเขาบอกคุณเป็นคนที่เก่งปรับตัวได้กับอะไรทุกอย่างมีเสน่ห์เป็นคนที่จิตใจดีเขาเสียดาย เขามองคุณแล้วเขาชอบเขาชื่นชม แต่เขาบอกคุณมีกำแพงสูงบางทีคุณก็ดูแรงเกินไปและคุณมีกำแพงในใจซึ่งเขาขี้เกียจพยายามเขาอยากได้คนที่เขาอกเข้าใจเข้าใจในตัวเขาแต่เขาไม่เคยพยายามเข้าใจในตัวคนอื่นเขาอยากให้คนรับเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็นเขาเป็นคนเงียบๆนิ่งๆอ่าเขาเป็นคนอาจจะถ้ามีเวลาก็คุยกันไม่มีเวลาก็ไม่ต้องคุยกันว่างๆก็เจอกันว่างๆถ้าไม่ว่างก็ไม่ต้องเจอกันรักที่เขาอกเข้าใจรักแบบผู้ใหญ่ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างเขามีโลกส่วนตัวสูงมากคุณไม่สามารถเข้าไปในโลกส่วนตัวเขาได้โอเคไหม อ่ะ เขาอยากไปต่อไหม เขาอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม อยากสิ คิดถึงมากด้วย Six of Cups คิดถึงเรื่องราวระหว่างเรา คิดถึงสิ่งที่เคยคุยกัน คิดถึงสิ่งที่เคยมีกัน คุณอาจจะเป็น เด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ อยากไปต่อค่ะ แต่เขารู้ว่ามันยากลำบาก คุณตั้งกำแพงใส่เขาสูงมาก คุณคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะ แต่คุณน่ะสร้างกำแพงใส่เขา คุณแบบดูเย่อหยิ่ง ดูไม่อ่อนไม่โอนอ่อนผ่อนตามเขาเลย แต่ใจลึกๆเขาอยากไปต่อ เขาอยากมีคุณไว้ค่ะ เขาอยากให้คุณให้โอกาส ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดมา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดมา เขาอยากให้คุณให้โอกาส โอเคไหมอ่ะเขากับคนคนนั้น เขากับคนของเขาเป็นยังไง เขากับคนของเขาที่เขากำลังดิวด้วยอยู่เป็นยังไง คนคนนี้มีกี่จิตมีกี่ใจ มีกี่หัวใจกัน เขากับคนของเขาเป็นยังไงคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่มีความสุข ต้องตัดสินใจ จบแล้ว เขากำลังจะจบ เขาจบจากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์หนึ่ง ที่มันมองดูสถานการณ์ที่เขาพัฒนาไปไม่ได้ มันไม่เติมเต็มกัน มันมีคนคลั่งรักอยู่ตรงนี้ และมันทำให้ความสัมพันธ์ของเขาสองคนเป็น toxic มีปัญหาร่วมกันอยู่บ่อยๆ จบค่ะ พัง The Tower เขาจะจบจากความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะ จบแบบไม่สวย และเริ่มต้นใหม่ เขากำลังจะหามองหาโอกาสในการเริ่มต้นใหม่กับคนที่เข้าอกเข้าใจ ไม่เป็นปัญหาไม่ toxic ไม่ดราม่าอารมณ์นั้น อืม ความรักของคุณกับเขาจบแล้วหรือยังคะค่ะไม่ เขาเลือกคุณไหม เขาจะเลือกคุณไหม อะไรที่ทำให้เขานิ่งๆอยู่แบบนี้ อะไรขวางกั้นคุณไว้คะ The Fool ค่ะ เขารักอิสระ รักอิสระในความคิดในการกระทำหรือจะทำมันไม่ต้อง control ไม่ต้องมีรูปแบบของความรัก ไม่ต้องมีสถานะก็ได้ ถ้ารักให้อิสระไว้ใจ เขาเลือกคุณไหม เขารอคุณอยู่ เขารอคุณอยู่ ทัวร์ครับรักค่ะ เขายังรักคุณและรอคอยคุณอยู่เสมอ เขาอยากกลับมา ถ้าเรามีโอกาสดีๆอีกสักครั้งกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมอ่าลืมความบาดหมางลืมความเจ็บช้ำลืมเรื่องราวที่ผ่านมา อย่าทะเลาะกัน คือเขาอยากกลับมาแต่ก็ไม่ได้อยากกลับมาเคลียร์เรื่องราวเก่าๆนะ ถ้าคุณมีเรื่องราวเก่าๆที่ค้างค้างคาใจ เขาไม่ได้อยากเคลียร์ เขาไม่ได้อยากเคลียร์ แต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ โดยที่เป็นการเริ่มต้นที่ลืมเรื่องราวเก่าๆ ลืมความบาดหมาง ลืมความชอกช้ำใจ และเริ่มต้นกันใหม่ เขาจะทักคุณมาเร็วๆนี้ โอเคไหม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ เออ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ อาจารย์เปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ สุดยอดแห่งตะกรุดสายมูนี่อย่าพลาด ตะกรุดช้างผสมโขงนะคะ ลงนะ ลงยันไว้สี่ยันนะยันนะร่ำไร ยันนะคิดถึงยันเกี่ยวชู้ ยันนะคำนึงหา เป็นสายมูที่ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลงเมตตาปานี บางคนได้โชคลาภ บางคนการงานดี บางคนเงินมีไม่ขาดมือ บางคนพกไปไปไหนเสน่ห์แรงมาก มีแต่คนมาจีบ มีแต่คนมาชอบ แต่ให้ระวังคนที่มีเจ้าของมาชอบแล้วกัน เขามาชอบก็เลือกเลือกเอาหน่อย หรือบางคนที่คนรักเก่าๆเลิกไปแล้ว อาจจะย้อนคืนกลับมาได้ ลองดูถ้าใครเป็นสายมู สองพันยี่สิบสอง อย่าพลาดสายขาวนะคะ ปลุกเสกเรียบร้อย จากพระอาจารย์นกจิตตธรรมโมแห่งวัดเขาบังเหย จังหวัดชัยภูมิ ของยังมีอยู่ถ้าใครสนใจ แอดไลน์มาค่ะ โอเคไหม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มา S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ